กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้ใครที่รักการปั่นชอบการปั่นแบบแนวท่องเที่ยว
อืม
ฟังข่าวนี้เอาไว้เลยเพราะว่าที่จังหวัดตราดเขาเตรียมที่จะเปิดตัวกิจกรรม
ค่ะ
ปั่นท่องตราด 5 เส้นทางนะคะจักรยานสุดประทับใจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชนเข้ากับสุขภาพและธรรมชาติ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครฟรีนะคะตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณศาลา100 ปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศกุลรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด และนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ร่วมแถลงเปิดกิจกรรมปั่นท่องตราด บูรณาการกีฬาและท่องเที่ยวเข้าด้วยกันโดยคัดเลือก 5 เส้นทางจักรยานที่สะท้อนถึงวิถีชุมชน ธรรมชาติและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดตราดนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นทางที่ 1 ชมเรือใบรีกัตตา แล่นสุดฟ้าทะเลตราดนะคะ ในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ที่แหลมศอก เส้นทางที่ 2 ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำระกำหวานเมืองตราด วันที่ 11-12 พฤษภาคม ชุมชนสละสมโพธิเส้นที่ 3 นะคะ ตำนานเมืองอัญมณี The Lost Gem Mine วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน ที่พิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี เส้นทางที่ 4 ค่ะ ปั่นท่องเกาะเลาะริมเล วันที่ 12-13 กรกฎาคมที่อำเภอเกาะช้าง และเส้นทางที่ 5 เส้นทางสุดท้ายนะคะ R10 วิถีธรรมชาติสุดบูรพาในวันที่ 9-10 สิงหาคม ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยนอกจากความสวยงามของเส้นทางแล้วนะคะ ยังคงย้ำถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า ที่ส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน เป็นการตอบรับกระแส Wellness Tourism ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ งานนี้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ผ่านทางเพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และเพจเต็มอิ่มตะวันออกค่ะ กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้ใครที่รักการปั่นชอบการปั่นแบบแนวท่องเที่ยว
อืม
ฟังข่าวนี้เอาไว้เลยเพราะว่าที่จังหวัดตราดเขาเตรียมที่จะเปิดตัวกิจกรรม
ค่ะ
ปั่นท่องตราด 5 เส้นทางนะคะจักรยานสุดประทับใจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน เข้ากับสุขภาพและธรรมชาติ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณศาลา100 ปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศกุลรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด และนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ร่วมแถลงเปิดกิจกรรมปั่นท่องตราด บูรณาการกีฬาและท่องเที่ยวเข้าด้วยกัน โดยคัดเลือก 5 เส้นทางจักรยานที่สะท้อนถึงวิถีชุมชน ธรรมชาติและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดตราดนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นทางที่ 1 ชมเรือใบรีกัตตา แล่นสุดฟ้าทะเลตราดนะคะ ในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ที่แหลมศอก เส้นทางที่ 2 ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำระกำหวานเมืองตราด วันที่ 11-12 พฤษภาคม ชุมชนสละสมโพธิเส้นที่ 3 นะคะ ตำนานเมืองอัญมณี The Lost Gem Mine วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน ที่พิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี เส้นทางที่ 4 ค่ะ ปั่นท่องเกาะเลาะริมเล วันที่ 12-13 กรกฎาคมที่อำเภอเกาะช้าง และเส้นทางที่ 5 เส้นทางสุดท้ายนะคะ R10 วิถีธรรมชาติสุดบูรพาในวันที่ 9-10 สิงหาคม ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยนอกจากความสวยงามของเส้นทางแล้วนะคะ ยังคงย้ำถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า ที่ส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน เป็นการตอบรับกระแส Wellness Tourism ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ งานนี้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ผ่านทางเพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และเพจเต็มอิ่มตะวันออกค่ะ กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้ใครที่รักการปั่นชอบการปั่นแบบแนวท่องเที่ยว ฟังข่าวนี้เอาไว้เลย เพราะว่าที่จังหวัดตราดเขาเตรียมที่จะเปิดตัวกิจกรรม
ค่ะ
ปั่นท่องตราด 5 เส้นทางนะคะจักรยานสุดประทับใจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน เข้ากับสุขภาพและธรรมชาติ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณศาลาร้อยปีตราดลำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศกุลรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด และนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ร่วมแถลงเปิดกิจกรรมปั่นท่องตราด บูรณาการกีฬาและท่องเที่ยวเข้าด้วยกันโดยคัดเลือก 5 เส้นทางจักรยานที่สะท้อนถึงวิถีชุมชน ธรรมชาติและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดตราดนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นทางที่ 1 ชมเรือใบรีกัตตา แล่นสุดฟ้าทะเลตราดนะคะ ในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ที่แหลมศอก เส้นทางที่ 2 ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำระกำหวานเมืองตราด วันที่ 11-12 พฤษภาคม ชุมชนสละสมโพธิเส้นที่ 3 นะคะ ตำนานเมืองอัญมณี The Lost Gem Mine วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน ที่พิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี เส้นทางที่ 4 ค่ะ ปั่นท่องเกาะเลาะริมเล วันที่ 12-13 กรกฎาคมที่อำเภอเกาะช้าง และเส้นทางที่ 5 เส้นทางสุดท้ายนะคะ R10 วิถีธรรมชาติสุดบูรพาในวันที่ 9-10 สิงหาคม ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยนอกจากความสวยงามของเส้นทางแล้วนะคะ ยังคงย้ำถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า ที่ส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน เป็นการตอบรับกระแส Wellness Tourism ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ งานนี้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ผ่านทางเพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และเพจเต็มอิ่มตะวันออกค่ะ กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้ใครที่รักการปั่นชอบการปั่นแบบแนวท่องเที่ยว ฟังข่าวนี้เอาไว้เลย เพราะว่าที่จังหวัดตราดเขาเตรียมที่จะเปิดตัวกิจกรรม
ค่ะ
ปั่นท่องตราด 5 เส้นทางนะคะจักรยานสุดประทับใจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน เข้ากับสุขภาพและธรรมชาติ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณศาลา100 ปีตราดลำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศกุลรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด และนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ร่วมแถลงเปิดกิจกรรมปั่นท่องตราด บูรณาการกีฬาและท่องเที่ยวเข้าด้วยกันโดยคัดเลือก 5 เส้นทางจักรยานที่สะท้อนถึงวิถีชุมชน ธรรมชาติและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดตราดนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นทางที่ 1 ชมเรือใบรีกัตตา แล่นสุดฟ้าทะเลตราดนะคะ ในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ที่แหลมศอก เส้นทางที่ 2 ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำระกำหวานเมืองตราด วันที่ 11-12 พฤษภาคม ชุมชนสละสมโพธิเส้นที่ 3 นะคะ ตำนานเมืองอัญมณี The Lost Gem Mine วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน ที่พิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี เส้นทางที่ 4 ค่ะ ปั่นท่องเกาะเลาะริมเล วันที่ 12-13 กรกฎาคมที่อำเภอเกาะช้าง และเส้นทางที่ 5 เส้นทางสุดท้ายนะคะ R10 วิถีธรรมชาติสุดบูรพาในวันที่ 9-10 สิงหาคม ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยนอกจากความสวยงามของเส้นทางแล้วนะคะ ยังคงย้ำถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า ที่ส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน เป็นการตอบรับกระแส Wellness Tourism ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ งานนี้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ผ่านทางเพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และเพจเต็มอิ่มตะวันออกค่ะ กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้ใครที่รักการปั่นชอบการปั่นแบบแนวท่องเที่ยวฟังข่าวนี้เอาไว้เลยเพราะว่าที่จังหวัดตราดเขาเตรียมที่จะเปิดตัวกิจกรรมปั่นท่องตราด
ค่ะ
5 เส้นทางนะคะจักรยานสุดประทับใจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชนเข้ากับสุขภาพและธรรมชาติโดยจะเริ่มเปิดรับสมัครฟรีนะคะตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณศาลาร้อยปีตราดลำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศกุลรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดและนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดร่วมแถลงเปิดกิจกรรมปั่นท่องตราดบูรณาการกีฬาและท่องเที่ยวเข้าด้วยกันโดยคัดเลือก 5 เส้นทางจักรยานที่สะท้อนถึงวิถีชุมชนธรรมชาติและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดตราดนะคะประกอบไปด้วยเส้นทางที่ 1 ชมเรือใบรีกัตตาแล่นสุดฟ้าทะเลตราดนะคะในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ที่แหลมศอกเส้นทางที่ 2 ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำระกำหวานเมืองตราดวันที่ 11-12 พฤษภาคมชุมชนสละสมโพธิเส้นที่ 3 นะคะตำนานเมืองอัญมณี The Lost Gem Mine วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่พิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณีเส้นทางที่ 4 ค่ะปั่นท่องเกาะเลาะริมเลวันที่ 12-13 กรกฎาคมที่อำเภอเกาะช้างและเส้นทางที่ 5 เส้นทางสุดท้ายนะคะ R10 วิถีธรรมชาติสุดบูรพาในวันที่ 9-10 สิงหาคมที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยนอกจากความสวยงามของเส้นทางแล้วนะคะยังคงย้ำถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงคุณค่าที่ส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตที่ยั่งยืนเป็นการตอบรับกระแส Wellness Tourism ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้งานนี้ฟรีนะคะตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปค่ะผ่านทางเพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดและเพจเต็มอิ่มตะวันออกค่ะ